ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นยังไง เรื่องแรกครับ ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ มีเกณฑ์ว่าท่านอยู่ในสังคมไหน อยู่ในที่ใด ก็จะได้เป็นผู้นำ เป็นที่โดดเด่นในที่นั้นๆ อยู่ในออฟฟิศก็เป็นที่หนึ่ง อ่า เป็นมีแต่คนรู้จัก มีแต่คนให้ความเคารพยำเกรง อยู่ในบ้าน ก็มีแต่คนให้ความสำคัญ อยู่กับเพื่อน เพื่อนก็ยกให้เป็นตัวตั้งตัวตี เรียกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ได้เป็นผู้นำ ได้เป็นหัวหน้าคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นครับ ในเดือนนี้นะ ท่านต้องระวังการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ที่มีคนไม่ชอบท่านที่แบบ เอ้ย อยู่ดีมาเป็นผู้นำได้ยังไง อยู่ดีเพิ่งเข้ามา หรือโบยว่า เอ้ย ความสามารถไม่ถึงนี่ ระวังเรื่องนี้ให้ดีครับ แต่ถ้าท่านปฏิบัติตามพื้นดวงครับ พยายามเป็นผู้นำ พยายามโคโปรเจกต์ พยายามหาจุดดีของการที่เป็นผู้นำของท่าน ให้คนอื่นๆได้เห็น ให้เขายอมรับว่าท่านเนี่ยเป็นผู้นำเขาได้ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการสตาร์ทที่ดีที่ทำให้ท่านได้เป็นผู้นำ ได้เป็นหัวหน้าคน ได้ manage บริหารจัดการสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดี อย่างแน่นอนครับ เรื่องต่อมาครับ เรียกว่าครอบครัวของท่านในเดือนนี้เนี่ย มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ว่าจะให้ของชิ้นใหญ่ครับ ได้บ้าน ได้รถ ได้กิจการ ได้ของที่มันเฟื่องฟู เป็นเงินเป็นทอง ครอบครัวนะครับ จะกลับมาหวานชื่น ชื่นมื่น ไปช้อปปิ้งกันละ ไปเที่ยวกัน สร้างความสุขให้กันและกัน ได้เครื่องประดับ ได้เงินได้ทองมากมายครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ครับ ใครที่มีครอบครัวนะครับ พยายามอยู่กับครอบครัว พาครอบครัวไปเที่ยว พาไปทำบุญนะ หากิจกรรมทำร่วมกัน แล้วโชคลาภ ความเฮงความปัง จะเข้าท่านอย่างแน่นอน เดือนหน้าเป็นยังไง ไว้ติดตามกันใน อี พี หน้า เอ้ย ราศีไหนที่จะปังหรือจะพัง เราจะมาเปิดชัดๆกันในช่องของยักษ์ใหญ่ ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรได้ กดแม่งไปให้หมด ช่องของเรานะครับ บอกไว้เลยว่าเป็นช่องที่เปิดเผยดวงกันอย่างไม่มีกั๊ก ไม่มีสปอย ชัดเจน ของจริง แล้วเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย